สวัสดีครับ นี้มารีวิวใบพัดพัดลมนะ <laughs> ทำไมต้องซื้อนะ วันนั้นนะครับคืนนั้นผมเอานาฬิกาเนี่ยถือไปแล้วก็สายชาร์จนะ ไฟพลุงพลังเลยแล้วไปหมุนพัดลม หมุนแบบว่าปรับพัดลมที่ฐานพัดลมนะ แล้วก็สายไฟลงไปที่ใบพัดหักเลยนะครับ เรียบร้อยเลย ดูเดี๋ยวดูไปหาสภาพก่อน อยู่แบบไหนจำไม่ได้แล้ว นี่ หักเลยครับ แตก เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ก็เป็น 18 นิ้วนะ ของ Hatari นะครับ แล้วก็ซื้อมาใหม่ ตัวนี้เป็น 18 นิ้ว 18 นิ้วก็ราคา 170 กว่าบาทนะ โอเคเดี๋ยวมาแกะกันนะครับ สั่งใน Shopee นะครับ ถ้า ใคร มีอะไร พัดลมเสียนะ ก็ ไปหาซื้อได้นะ มีทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลย ซื้อได้เดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องไปร้านก็ได้นะ เราซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับ มาลุ้นกันครับ ผมซื้อเป็นของแท้นะครับ ของแท้ก็ราคาก็จะสูงกว่าแบบ <laughs> ราคาเทียบเท่าสักหน่อย จอมสำรวจนะครับ อัน นั่น โอเค เดี๋ยวมาดูใบพัดลม เดี๋ยวได้เอาไปเปลี่ยนกัน สภาพมาดูสภาพก่อน เป็นของแท้นะครับ ของแท้ต้องมีอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าของแท้จริงๆแล้ว มี ยี่ห้อหรือเปล่า มีนะครับ มียี่ห้ออยู่ตรงนี้ Hatari นะครับ อันนี้ก็เป็นใบของแท้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกัน สภาพเป็นยังไงครับ ก็ ดูกล่องก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวดู ใบจริงๆ ใบของผมใบโน้นออกจากสีม่วงๆนะ ม่วงอ่อน อันนี้บอกสีใสนะ โอเคจะมาเช็คกันดูก่อน โอเค ไม่มีปัญหา งานดีครับแล้วก็ดูมีคุณภาพ ดูมีตราไหมมีนะครับ มีตราดิมียี่ห้อนะยี่ห้อปั๊มยี่ห้อที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มี ใบ การันตีใบเอกสารตอนนี้นะ ก็ดูด้วยกันครับ เป็นของ Hatari แท้ครับ18 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ ของแท้ใช้ เดี๋ยวมาดูใบพัดกันว่าความหนามันประมาณไหน นิสัย อันนี้ขุ่นๆหน่อย ความหนาของ ปีกใบพัดประมาณนี้ แล้วก็ของแท้ใบพัดที่ซื้อมาเพิ่มนะซื้อมาเปลี่ยนนะก็เท่ากันนะ ก็มีคุณภาพดูนะสวยงามใส อันนี้ที่หักไป โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน ขอให้เปลี่ยนกันนะ เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ โอเค โอเคเรียบร้อย โอเค เลี้ยงแมวพัดลมดูดแมวดูดขนแมวมาด้วย มีร่องอยู่นะครับ ใส่ตรงร่อง อันก็โอเค อันนี้ หมุนทวนนะ โอเค ทดลองเสียบ โอเคเลย เย็นสบาย <laughs> พอดีถ่ายคลิปไม่ได้เปิดพัดลมนะเหงื่อแตกเลย <laughs> โอเคเลย โอเคครับเรียบร้อยใบพัดนิ่งเงียบกิ๊บก็ไม่มีการสายนะก็ไม่มีปัญหาใช้งานดีมากนะครับก็แนะนำเลยถ้าเพื่อนๆมีพัดลมใบพัดหักหรือว่าอะไร พัดลมเสียก็ลอง หาซื้อดูพิมพ์ดูนะหรือว่าถ้าจะซื้อใบพัด ใต้ลิงก์ได้นะผมแนบลิงก์ไว้ให้นะถ้าใครสนใจ มันไม่ใช่ดิ <laughs> ถ้าใครกำลังหาอยู่ ประมาณนี้นะเพราะ ของนี้ถ้าของไม่เสียเราก็ไม่ได้หาไปใช้นะครับโอเคครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับ